ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Bitkub เวอร์ชันใหม่สำหรับสายเทรดห้ามพลาดแอปพลิเคชันที่จะมาช่วยคุณเทรดได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ มีทั้ง iOS และ Android ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าแอปพลิเคชัน Bitkub เวอร์ชันใหม่มีอะไรกันบ้าง Bitkub เวอร์ชันใหม่ของเราก็มีทั้งหมด 5 หน้าด้วยกัน หน้า Home หน้า Market หน้า Trade หน้า Wallet และก็หน้า Setting ค่ะ เริ่มจากหน้า Home Page ของเรานะคะ เราจะเห็นมูลค่าสินทรัพย์ของเราทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีเมนู shortcut ที่สามารถฝากเงินบาทถอนเงินบาทได้ทันทีค่ะ พร้อมเมนู Bitkub Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับ LINE ได้ทันทีเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีศูนย์ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงค่ะ ใครที่ติดปัญหานะคะ ก็สามารถโทรหาเราได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เราสามารถดูราคา 7 เหรียญหลักของโลกนะคะ ได้ที่แท็บตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นประกาศจาก Bitkub นะคะ จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ที่ให้นักลงทุนได้สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันมากมายเลยค่ะ ฟีเจอร์หลักของหน้านี้เลยนะคะ สามารถบอกคุณได้ว่า 10 เหรียญหลักยอดนิยมที่มีการซื้อขายมากที่สุด 10 เหรียญหลักที่มีราคาบวกมากที่สุดและ 10 เหรียญหลักที่มีราคาติดลบสูงสุดภายใน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ หน้า Market ของเรานะคะ ก็จะบอกราคาทั้งหมด 31 เหรียญที่ list อยู่บนกระดาน bitkub.com ของเราค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะสามารถเข้ามาดูราคานะคะ รวมถึงกราฟราคาได้อีกด้วยค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะลิงก์กับหน้าเทรดค่ะ ถ้าเราเลือกราคา Bitcoin ใช่ไหมคะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่หน้าเทรดค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นกราฟราคาแบบนี้ค่ะ ซึ่งสามารถเลื่อนดูได้นะคะ เมื่อกดไปที่เทรดตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถซื้อหรือขายบิตคอยน์ได้ค่ะ ซึ่งราคาก็จะขึ้นทั้งฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายเลยค่ะ ต่อไปนะคะหน้า listed นะคะ หน้านี้นะคะจะบอกถึงว่ามีออเดอร์ไหนเพิ่ง match กันไปแล้วบ้าง เป็นฝั่งซื้อหรือฝั่งขายนะคะจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่ค่ะ ส่วนหน้าสุดท้ายในของหน้าเทรดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของออเดอร์นะคะ จะมี Open Order ที่เปิดอยู่นะคะสำหรับใครที่มี Open Order ก็จะมีรายการขึ้นตรงหน้านี้ค่ะ และอย่างสุดท้ายสำหรับหน้านี้นะคะ นั่นก็คือมีปุ่ม History อยู่ที่มุมขวาบนนะคะ ในหน้านี้เนี่ยก็จะรวม Open Order อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ History ค่ะ ซึ่ง History นะคะก็จะบอกว่าเรา buy หรือ sell Bitcoin ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากที่ว่าพัดเนี่ยเมื่อกี้เราเลือกราคา Bitcoin ไปเนาะเพราะฉะนั้น History หน้านี้นะคะก็จะเป็นของ Bitcoin ค่ะ ต่อไปนะคะหน้า wallet ของเราค่ะ ในหน้านี้เนี่ยก็จะมีมูลค่าสินทรัพย์ของเราบอกนะคะ ซึ่งมูลค่าสินทรัพย์นี้เนี่ยจะอ้างอิงจากราคาปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งคำนวณมาจากทุกสินทรัพย์ที่เราถืออยู่ในมือนะคะ และที่สำคัญหน้านี้นะคะ เราสามารถดูได้ว่าเรากำลังถือเหรียญอะไรอยู่และถือเท่าไหร่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราสามารถกดฝากและถอนได้ทุกเหรียญเลยค่ะ มาถึงที่หน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือหน้า setting ของเราค่ะสำหรับหน้า setting ของเรานะคะ มีตั้งแต่เมนูการยืนยันตัวตน การเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ลิงก์สำหรับแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้ค่ะ สามารถเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนธีม Line Connect รายการ address นะคะคำถามที่พบบ่อยสารบัญเหรียญสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเหรียญเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงมีค่าธรรมเนียมของแต่ละเหรียญในการฝากหรือถอนด้วยค่ะ และที่สำคัญออกจากระบบค่ะ และนี่ก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆของแอปพลิเคชัน Bitkub เวอร์ชันใหม่ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าครบจบในแอปเดียว เทรดได้ทุกที่ทุกเวลาสำหรับข้อมูลการใช้งานแบบเจาะลึกห้ามพลาดสามารถติดตามได้ที่ Bitkub Academy ค่ะ